ตื่นเช้าขึ้นมาก็ลงไปแก่งไปหายามด่างยามลอบของลาวคือเก่านั่นล่ะ พ่อบ้านข่อยมื้อนี้เพิ่นหมานเด้ ได้ปลาตองกายมาโตหนึ่งโตใหญ่ๆ ก็เลยบอกให้ยายนี่คั่ว สิลาบปลาตองกายกิน ว่าเจ้าของคิดอยากว่าซั่น พ่อบ้านข้อยละว่า บัดนี้ปลาตองที่ได้มานี่ก็โตใหญ่ๆ สิลาบกินก็คือสิกินบ่เบิด ก็เลยสิแบ่งเฮ็ดส้มปลาตองนำ เพราะว่ายายป๊อนี่ก็คิดอยาก ก่อนที่สิไปเฮ็ดส้มปลาตองหรือว่าลาบปลาตองกินนี่ ยายป๊อก็สิเอาปลาที่พ่อบ้านข้อยลาวได้มานี่ไปคั่วตากแดดก่อนเด้ เพราะว่าถ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดจั่งซี้ก็ย้านปลาเจ้าของนี่บ่แห้ง แต่ก็บ่ทันได้มั่นใจปานใดดอกว่าปลาเจ้าของสิแห้งมื้อนี้ เพราะว่าอากาศเป็นจั่งใดบุ มื้อนี้บ่ทันโดนกะแดด บ่ทันโดนกะมืดมา ถ้าบ่เฮ็ดปลาแห้งจั่งซี้ก็จักว่าสิไปเฮ็ดปลาหยังกินดอก เพราะว่าปิ้งกินดูหลายก็บ่คิดอยาก ก็เลยสิเฮ็ดปลาแห้งไว้ถ้ากินโดนๆนะ สิเอาไปเฮ็ดปลาร้าไว้ถ้ากินจั่งซี้ก็คิดเสียดายเด้ เพราะว่าปลาช่วงนี้หน้านี้ปลามันมันแล้วก็แซ่บแฮงพร้อม ตากปลาแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็สิเอาปลาตองกายที่ลาวได้มานี่มาคั่ว แล้วก็สิแล่เนื้อปลาตองกายนี่ออก ได้หลายพร้อมเด้ เนื้อปลาตองกายลาวก็งามแฮงพร้อม พ่อบ้านข้อยว่าข้อยสิบ่ไปเฮ็ดลาบหลายดอกขาเหียน ข้อยสิให้เจ้าเฮ็ดส้มปลาตองหลายๆเลย เพราะว่าส้มปลาตองมันแซ่บ สะดวกสบายขึ้นหลายเติบ ตั้งแต่พากันซื้อเครื่องปั่นมาสบายสบาย แต่ก่อนนี่ถ้าได้ปลามาจั่งซี้ก็สิพากันฟักเอา แล้วก็พากันปวดมือแฮงพร้อม บ้านข้อยลาวก็จ่มให้ยายป๊ออยู่เด้ว่าเจ้าเป็นหยังคือบ่สั่งมาใช้แต่โดนๆแหน่ขาเหียน เจ้าเป็นหยังคือปล่อยให้ข้อยฟัก เจ้าว่าปวดมือมาหลายปีแท้ ว่าซั่น พ่อบ้านข้อยลาวว่า มักกินลาบปลาดีดีเด้ พ่อบ้านข้อย บ่ทันโดนก็ไปหาปลานั่นมาลาบกิน บ่ทันโดนก็ไปหาปลานี่มาลาบกิน เพราะว่าลาวเป็นคนมักกินลาบปลา ปั่นเนื้อปลาตองกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิแบ่งไว้ให้พ่อบ้านลาวไว้ถ้าลาบกิน เหลือจากนั้นยายป๊อก็สิไปเฮ็ดส้มปลาตองกายเด้ มื้อนี้สิเฮ็ดส้มปลาสายเดียว เพราะว่ายายป๊อนี่ก็คิดอยาก บัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดส้มปลาตองกายสูตรตาวียายป๊อ ขั้นตอนแรกนี่ก็สิเอาเกลือนี่ลงไปใส่ก่อน ตามด้วยผงนัว ขาดบ่ได้นี่ก็แม่นกระเทียม ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้กระเทียม เพราะว่ายายป๊อนี่เป็นคนมักกินกระเทียม แม่นเอาลงไปใส่แล้ว เวลากินจั่งซี้ยายป๊อก็กินกับพร้อมพุ้นเด้กระเทียม เพราะว่ามักนะ ขั้นตอนต่อไปก็สิมาคั้น คั้นนี่ก็ใช้เวลาโดนเติบคักอยู่เด้ สั่วสิแล้ว พ่อบ้านข้อยลาวบอกว่าคั้นโดนๆ คั้นจนว่ามันเป็นคามือพุ้นขาเหียนมันค่อยแซ่บ ลาวบอกยาย บอกให้มาคั้นให้จั่งซี้ก็บ่ค่อยอยากคั้นเด้พ่อบ้านข้อย เพราะว่าช่วงนี้ลาวปวดหัวไหล่ของลาว แล้วก็ปวดมาแต่โดนแล้ว ลาวก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดปานใด พาไปนวดมาแล้วก็บอกว่าบ่ให้ไปเฮ็ดงานหนัก ลาวก็เฮ็ดคือเก่าเด้พ่อบ้านข้อย ยายว่าเป็นนำลาวไปหาหว่านแหกับลาวพายเรือแล้ว ยายว่ามันก็เลยปวด ตื่นขึ้นมาตอนเช้า สิ่งแรกที่พ่อบ้านข้อยลาวเว้าก็ว่าเจ้าของปวดหัวไหล่ แล้วก็ปวดแฮงพร้อม ยายนี่ก็ต้องนวดให้ลาวว่าแม่นเกือบทุกมื้อพุ้นล่ะ ไปหานวดมาแล้วจั่งซี้ก็บ่แม่นว่าลาวบ่เซาปวดเด้ ลาวเซาปวดอยู่พ่อบ้านข้อย แต่ว่าลาวก็ไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันก็ปวดขึ้นมาคือเก่า บัดนี้ก็กลับมาเว้าเรื่องส้มปลาต่อ แต่บัดนี้จั่งซี้ล่ะ ถ้าได้เว้าเรื่องของพ่อวีมาแล้วเบิดมื้อก็บ่จบเป็น ถ้ายายป๊อได้เว้า ปั้นส้มปลาตองเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดยายป๊อนี่ก็สิเอาใบตองมาพัน นี่ล่ะคือที่ไปที่มาของคำว่าปลาส้มสายเดียว แถวหมู่บ้านของยายป๊อหรือว่าตำบลของยายป๊อ เขาเจ้าก็สิมีกลุ่มแม่บ้านเฮ็ดส้มปลาแบบนี้ล่ะขาย แล้วก็เฮ็ดแซ่บแฮงพร้อม ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอก เวลาคิดอยากจั่งซี้ก็สิไปหาซื้อกิน เพราะว่ามันก็บ่ได้แพง แล้วก็แซ่บแฮงพร้อม แล้วมันก็สะดวกสบาย แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากเฮ็ดกินซื่อๆ